บุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลี 219 บาท อิ่มไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา ร้านดังบางแสนยกมาไว้เปิดใหม่ที่พัทยาแล้วค่ะทุกคนบอกก่อนนะว่าราคานี้ไม่รวมเครื่องดื่มค่ะ
แต่ขอ
แถมยังมีเครื่องเคียงและของกินเล่นอีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้บุ๋มพาครอบครัวมาทุกคนนี่อิ่มจุกกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บุ๋มพาทุกคนมากินปิ้งย่างเกาหลีเจ้าดังจากบางแสนค่ะ ตอนนี้ยกมาไว้ที่พัทยาแล้วนะคะ ชื่อร้านว่า Cute Pig Korean Barbecue นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้บุ๋มมาหลังจากที่เขาปิดไปเพื่อแก้ไขระบบใหม่พอดีช่วงปีใหม่พนักงานไม่พอลูกค้าก็เลยบ่นกัน
ค่ะ พอดี
คราวนี้เปิดใหม่เขาจัดเต็มพนักงานกะละ
พัน
30 คนรวม 60 คนกันเลยทีเดียวค่ะ และนี่เลยเปิดปุ๊บลูกค้าแน่นร้านและสำหรับใครมีลูกมีหลานมาด้วยอย่าลืมมาวัดส่วนสูงตรงนี้นะคะ
ปั๊บ
สามารถจองคิวออนไลน์ผ่านแอป QQ ได้แล้วนะคะ หรือว่าจะ walk in มาหน้าร้านก็ย่อมได้ค่ะโต๊ะแล้วเราก็ไม่รอช้าค่ะมาตรงดิ่งมา
ได้ รีบ
station หมูแล้วก็ผักกันเลยนะคะ ตักได้ไม่อั้นนะคะ ตรงนี้นี่เลย แล้วก็ station น้ำดื่มนะคะ ก็สามารถกดได้ไม่อั้นเช่นเดียวกันค่ะลืมบอกไปเครื่องดื่ม refill คนละ 39 บาทนะคะ ไม่พอค่ะมีผลไม้ด้วย แล้วก็ของกินเล่นอีกเพียบเลยนะคะ จะมีซุปกิมจิโบกีตรงนี้ก็ตักได้ไม่อั้นให้ดูลายอาหารแบบว่าชัดๆเลยนะคะตรงนี้เราสามารถหยิบเองได้เลยนะ
ตอก ตรง
ชามช้อนเขาอยู่ด้านล่างค่ะ มีมุมไอศครีมด้วย แล้วก็นี่เลย ตู้เครื่องดื่มถ้าใครอยากได้สามารถเรียกพนักงานได้เลยนะคะ มาแล้วค่ะ สรุปนะคะ บุ๋มก็ได้ในราคา 319 บาทนะคะ เพราะว่าในเซตนั้นจะมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อ แล้วก็รวมไปถึงซีฟู้ดด้วยค่ะ เขาจะให้เราสแกน QR code นะคะ แล้วก็กดสั่งได้เลยค่ะ น้องซูมชอบมากไก่เกาหลี ส่วนของพ่อสามีนั้นก็จะเป็น 219 บาทนะคะ เพราะว่าแกกินแค่หมูค่ะทุกคน แกไม่กินเนื้อนะ อันนี้ต็อกโบกีคือแบบอร่อยตักได้ไม่อั้น ดูปู่กับหลานเขากินกันนะ ส่วนเตาของบุ๋มนั้นก็จะมีเนื้อค่ะทุกคนนี่เลย
กินเห็ดเนี่ย กิมจิเข้ามายัง ยัง
หายแล้ว
เต็มจานแล้ว
โอเคค่ะทุกคนบุ๋มขอตัวไปกินก่อนนะ ใครอยากตามมาตามมาได้นะคะ ที่ Pig Korean Barbecue ค่ะ
คิว
สาขาพัทยาตรงซอยเนินพระหวานนะคะ
อยู่ตรง
ตรงโลตัสที่จอดรถกว้างขวางมากๆเลย และสำหรับใครที่ไปมาแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ คลิปหน้าบุ๋มจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
กินหมดเลยเหรอ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย